BLACK PINK ประกาศปิดเวิลด์ทัวร์ที่เกาหลี ทำแฟนๆหวั่นใจอาจเป็นครั้งสุดท้ายครบ สี่ คน ยังคลุมเครือสำหรับการต่อสัญญาของสี่สาว BLACK PINK กับทางค่าย วาย จี Entertainment ที่แม้จะมีข่าวลือว่าสามสาวเจนนี่ จีซู โรเช่ มีแนวโน้มจะต่อสัญญา แต่กับลิซ่าและลิสามโนปาน สมาชิกชาวไทยยังคงไม่มีความคืบหน้าจนหลายๆคนคาดว่าไม่น่าจะต่อสัญญากับทางค่ายแล้ว ล่าสุด วาย จี Entertainment ได้ประกาศคอนเสิร์ตปิดทัวร์ Born Pink ของสี่สาวว่าจะจัดขึ้นที่เกาหลีใต้เป็นเวลาสองวัน ทำเอาแฟนๆหวั่นใจว่านี่อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่อยู่กันครบทั้งสี่คน ก่อนหน้านี้มีรายงานว่ายังไม่มีการยืนยันแน่ชัดถึงการไปต่อของสี่สาว BLACK PINK ที่หมดสัญญาครบเจ็ดปีไปเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมา แต่มีการขยายอายุสัญญาต่อไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคม หลังจากที่ยังคงหาข้อตกลงที่พอใจกันทั้งสองฝ่ายไม่ได้ ล่าสุดตามกำหนดการเดิมที่ระบุว่าจะสิ้นสุดทัวร์ Born Pink สิ้นเดือนสิงหาคมนี้ ก็ได้มีการประกาศจากทางค่ายว่าคอนเสิร์ต Born Pink จะสิ้นสุดลงที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ในวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายนนี้ เรียกได้ว่าทั้งสี่สาวถือเป็นประสบประสบการณ์หน้าใหม่ของวงการเคป๊อปที่สร้างสถิติกันอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่เดบิวต์จนถึงปัจจุบันที่ประสบความสำเร็จกันอย่างล้นหลามเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ความไม่แน่นอนเรื่องการต่อสัญญาที่กำลังจะเกิดขึ้นรวมถึงคอนเสิร์ตสุดท้ายที่กำลังจะจัดขึ้นที่กรุงโซลเกาหลีใต้ทำเอาแฟนๆพากันแสดงความคิดเห็นมากมาย ครั้งนี้จะไปคอนเสิร์ตแน่นอน อยากไปดูคอนเสิร์ตครั้งนี้จริงๆ สงสัยว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้พวกเธอจะประกาศว่าต่อสัญญาหรือไม่ ถ้าพวกเธอไม่ต่อสัญญาก็นับว่านี่คือครั้งสุดท้ายของพวกเธอทั้งสี่คน เพราะฉะนั้นฉันจะไป นี่คือการทัวร์ครั้งสุดท้ายก่อนจะมีการต่อสัญญาเหรอ คิดว่า วาย จี ยังคงพยายามที่จะให้ต่อสัญญาอยู่ เพราะไม่มีข่าวอะไรเลย แบบนี้ฉันคิดว่า วาย จี คงมองว่านี่อาจเป็นคอนเสิร์ตครั้งสุดท้าย ค่าบัตรคอนเสิร์ตเลยสูงขึ้น ขอบคุณที่มาของข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ Online เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม.